มาเดี๋ยวจะสอนวิธีใส่ฟิล์มให้นะครับ กับ Electro 35 นะ คว่ำกล้องลงแบบนี้นะครับ กับพื้นเรียบนะ ตัวฟิล์ม ดึงด้านนี้ เอาขั้วเนี้ยลง วางลงไปในกักนะครับ ยกก้านกอขึ้นด้วยนะ วางลงไปแล้วก็กดก้านกอลงมา หมุนให้มันลงล็อกนะครับ มันจะมีล็อกของมันนะ จากนั้นเราดึงหัวฟิล์มเนี่ยมาใส่ในช่องตรงนี้ ช่องแถบสีขาวเนี่ยมันจะมีช่องอยู่ ดึงมาใส่นะครับ นี่ใส่ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นขึ้นฟิล์ม กดถ่าย ฟิล์มจะม้วนเข้าไปแบบนี้นะครับ ขึ้นฟิล์มอีกทีหนึ่งกดถ่าย ถ้ายังไม่มั่นใจขึ้นฟิล์มอีกทีหนึ่งกดถ่าย สังเกตรูหนามเตย ตรงนี้เขาเรียกรูหนามเตย ด้านบนด้านล่างจะต้องลงไปอยู่ในเฟืองเห็นไหมเอ่ย มันจะมีเขี้ยวเฟืองอยู่ จะต้องลงและให้มันตรงกันนะครับ ถ้ามันตรงกันแล้วตัวฟิล์มม้วนเข้ามาแน่นแล้ว เราก็ปิดฝา พอเราปิดฝาเสร็จเราจะ test เนี่ย เราขึ้นฟิล์ม สังเกตฝั่งนี้นะ มันจะหมุนตาม แสดงว่าฟิล์มเดิน เห็นไหมเอ่ย ทีนี้ถ้าถ่ายหมดแล้วจะเอาฟิล์มออก กดลงข้างล่าง1ที เปิดตัวนี้ แล้วก็หมุนกอฟิล์มกลับ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยฟิล์มหลุดละ เราก็ยกขึ้น แล้วก็เปิดขึ้นอีกทีหนึ่ง เท่านี้ฟิล์มก็ออกมาแล้วนะครับ วิธีการใส่ฟิล์มนะ